ช่วงนี้มี map อะไรน่าเล่นบ้างวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ map ใหม่ map ใหม่ ว้าว สวัสดีครับก็มอบช่อง DAVETOEROX อีกแล้วนะครับ และวันนี้เราอยู่ในเกม Superhero Simulator นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น Simulator เกมใหม่นั่นเองนะครับ Superhero Simulator อันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะเพิ่งจะออกเมื่อวานหรือวันนี้แหละ แต่ก่อนอื่นเลยผมเข้ามาผมเจอสไปเดอร์แมนละ3ตัวเนี่ย ไปเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นทางนู้นนะตรงนี้มีปุ่ม sell นะครับสำหรับขายเนาะแล้วก็มี กระเป๋ามีเงินมีอะไรประมาณนี้นะครับไปไหนดูสิข้างนอกมีอะไรให้ตีประมาณนี้มั้ง คือมันเหมือน simulator ทั่วไปนะแต่มันไม่มีสัตว์เลี้ยง เย้ ถือว่าดีมากนะครับเพราะผมเบื่อจริงๆเวลาต้องมาเขย่านู่นนี่ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆเข้ามาตอนแรกเพื่อนๆใส่โค้ดคำว่า launch ก่อนนะครับ เพื่อให้ได้ตังค์1,000มาฟรีๆนะครับ มันจะได้แบบไปได้แบบราบรื่นเร็วขึ้นเนาะเราจะไม่ซื้อ starter pack นะครับ แต่ว่าใส่โค้ดยังได้เหมือนกันนะครับ ได้มา1,000นะครับโอเคเรียบร้อย แล้วตรงนี้ก็จะมี สุดยอดมีชุดซุปเปอร์ฮีโร่ต่างๆโอเคมีกัปตันอเมริกา มีซุปเปอร์แมน มีไอรอนแมน สุดยอด โอ้โห ตรงนี้มีสไปเดอร์แมน มีแบทแมน แล้วก็มีธอร์นะครับ มาหลายตัวเลยนี่ นี่นะครับ น่าจะเป็นที่ซื้อกระเป๋า อ๋อ ซื้อซุปเปอร์ฮีโร่นั่นเองนะครับ แบล็กวิโดว์อะไร ซูเปอร์แมน สไปเดอร์แมน อะไรที่เห็นไปเนี่ย มีสไปเดอร์แมน มีอะไรหลายอย่างเลยนะครับ เพื่อนๆไปดูได้เลยนะครับ ซึ่งตัวแรกสไปเดอร์แมนเนี่ย แม่งก็4,000แล้ว ผมมีตังค์อยู่1,000เดียว <laughs> โถยซื้ออะไรไม่ได้สักอย่างเลย แสดงว่าตอนนี้ผมก็ยังซื้ออะไรไม่ได้สินะ โอ้โหซูเปอร์แมน64,000โอ้โห ก็ แพงๆนั้นเลยกัปตันอเมริกา250,000นะครับ โห มีอีกหลายตัวเลยเนี่ย ตรงนี้ น่าจะแพงมาทางนั้น โอ้โห อันนี้เป็นล้านเลยไอรอนแมน ไม่เสียเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ปั๊มตังมาซื้อพลังพวกนี้นะครับ เพราะว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ แต่ละอย่างนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้ 00OO อะไรก็ได้มารับหน้าที่แทนเดฟโทล็อกนะครับ <laughs> รหัสใหม่ผมเองเพิ่งสมัครมาไม่นาน รหัสนี้นะครับมีชื่อว่า OO00 แล้วก็ I ใหญ่แล้วก็ 00OO นะครับ อ๋อ ตัว O ก็เป็นตัวใหญ่ด้วยเหมือนกันนะครับ ไป เราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้มันมีท่าเตะแล้วก็ท่าต่อยไหม คิดว่านะ นี่เดี๋ยว ไหนขอลองต่อยดูดิ ต่อย พี่ดีว่ะ มันไม่ฆ่าเราด้วยนะครับ ดังนั้นเราสามารถต่อยเพื่อฟาร์มได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวพวกนี้นะครับ มันไม่ได้ฆ่าเรานะครับ มีแค่เราฆ่ามันเฉยๆมันดูดิมันวิ่งหนีด้วยสุดยอด เราฆ่าได้สบายๆอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นแชมป์ WWE เห็นเข็มกัดกูไหม อ่าฮ่าเงี้ย โอเค เรียบร้อย แล้วพอเราฆ่าเราก็จะได้หัวกะโหลกเว้ย เหมือนเป็นกระดูกที่หรือแบบวิญญาณที่มาจากพวกนี้ เถื่อนใช้ได้เลยเกมนี้ สุดยอด ให้เดี๋ยว แล้วทำไมผมถึงโดน teleport มาตรงนี้ เดี๋ยว ผมไม่ได้จะ PVP ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห โอ้โห ผมโดนธอร์ทุบใส่เลยเนี่ย ไปเดี๋ยวในขายดูดิ โอ้โห ได้ตั้งเยอะเลย โอ้โห แสดงว่า1หัวกะโหลกเท่ากับ100นะครับ ไม่ใช่ดิ1หัวกะโหลกเท่ากับประมาณ10เหรียญเนาะ ประมาณนั้นละ ผมจะบอกนะ เกมเนี้ยแนะนำไม่ต้องเติมอะไรสักอย่างเลยครับ เพราะว่าเข้ามานะครับ ถึงเราไม่เติมอะไรก็โคตรเทพแล้วนะครับ คือเป็นเกมที่แบบทำอะไรแบบง่ายมาก แป๊บเดียวก็ไปถึงนู่นแบบอย่างรวดเร็วเลยนะครับ และที่สำคัญผมเพิ่งเริ่มเล่นแล้วผมก็ตีบอสได้ละ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย เรียบร้อย แชมป์ WWE ไม่มีการพลาดทั้งนั้น ไปขายเข้าไป 3,900 ละ โอ้โห อีกนิดเดียวจะปลดล็อกได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมจะไปซื้อสไปเดอร์แมนก่อน ไป เรามาตรงนี้ดีกว่านะครับ แล้วเราก็ซื้อสไปเดอร์แมนเลย 4,000 อ้าว มาฆ่าตัวตายผมทำไม เย้ ได้ละ ผมได้เป็นสไปเดอร์แมนแล้วนะครับ ไป เราออกไปดูเลยดีกว่านะครับ น่าจะมีพลังเพิ่มขึ้น มีอะไรวะ เดี๋ยวนะ โอ้ โห damage เข้าตั้ง2เนี่ย ก่อนหน้านี้เข้า1นะครับ ถือว่าเยอะขึ้น2เท่าเลยนะครับ อันนี้อะไรวะ ปล่อยใยแมงมุมใช่ไหม โอ้โห สุดยอด โอเคนะครับ ตะกี้ผมก็ปั๊มเงินมาได้ 5,000 แล้วนะครับ นี่ เรียบร้อย จะสังเกตว่าตอนนี้ผมมี 5,300 เนาะ ได้เวลาที่จะปลดล็อกที่ต่อไปแล้วครับ เดี๋ยวผมแนะนำว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปสู้กับตัวพวกนี้นะ เพราะว่าผมจะสังเกตว่ามันเก็บเหรียญแล้วมันได้เยอะกว่าพวกเหรียญที่มันวางอยู่เนี่ย ไหนเนี่ยที่นี่มันก็มีเหรียญให้เก็บเหมือนกันทุกที่มีเหรียญให้เก็บนะครับ ซึ่งมันก็ได้ตังค์แบบอันนึง400อันนึงเป็นพันอะไรเงี้ยนะครับ ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นโจรทั้งหลายทั้งแหล่เนาะ แล้วก็ฆ่ามันไปเรื่อยๆเลย กดเนี่ย ผมว่ามันฆ่าถึงมันจะเก็บเหรียญได้ง่ายกว่า แต่ว่าฆ่ามันสนุกกว่าวะ ยังไงไม่รู้ โดยเฉพาะการตีบอสเนี่ย อันนี้เป็นหัวโจกใช่ไหมใช่ อันนี้นะครับ นั่นก็คือบอส criminal นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยใยของ สไปเดอร์แมนนะครับ ไป วู้ฮู้ เรียบร้อย เงี้ โอเคนะครับ ตะกี้ผมก็เพิ่งฟาร์มไปประมาณ2นาทีนะครับ แล้วก็เรียบร้อยเราปลดล็อกอีกด่านหนึ่งแล้ว นี่เก็บเหรียญเหรียญหนึ่งได้ตั้ง 2,500 ดูดิ ได้เยอะมากเลยนะครับ โอ้แล้วมันให้ปุ่ม teleport ด้วยนะครับ เหมือนจะเป็นปุ่มฟรีนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นปุ่มฟรีนะ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยได้เติมอะไรเลย ดังนั้นปุ่ม teleport นี่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นปุ่มฟรีแน่นอนนะครับ ก็น่าจะควรจะเป็นปุ่มฟรีอย่างน้อย ไหนดูดิ ผมซื้ออะไรได้บ้างแล้ว ผมซื้อซูเปอร์แมนยังไม่ได้ แล้วงั้นผมซื้อแบ็ควิโดว์ก่อนละกันนะครับ เรียบร้อย ผมก็ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแบ็ควิโดว์ก็มาแล้วนะครับ สวัสดีไงโอเคไหนดูดิ อัปเกรดก็ยังอัพไม่ได้ <laughs> เงินแทบไม่มีจนโคตรๆอ่ะ โอ้โห โอ้โอเค20 <laughs> เรียบร้อย ผมยิงผีไปเรื่อยๆแหละเฮ้ยต่อย เฮ้ยเดี๋ยวต่อย damage เขาเยอะกว่าวะ ถ้างั้นผมต่อยดีกว่าเงี้ยตายไปละเรียบร้อย เค เดี๋ยว ต่อยอีก โอเค ตายเรียบร้อย ผมจะบอกนะว่าเกมนี้นะครับ เพื่อนๆเข้ามาเล่นไม่กี่ชั่วโมง เพื่อนๆก็กลายเป็นเทพทูในเกมนี้อย่างรวดเร็วครับ ทั้งๆที่เพื่อนๆไม่ต้องเติมอะไรสักอย่างเลยครับ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเติมแม่งน่าจะโคตรเร็ว แต่ว่าผมไม่เติมอะไรสักอย่างเลยจะสังเกตว่าผมธรรมดามากเลยครับ ผมแค่ทำให้มันวิ่งเร็วขึ้น 99 Robux นิดเดียวแล้วก็ไม่ได้เติมอะไรอีกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวโซนต่อไปนี่ต้องใช้เยอะอยู่ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมจะเก็บไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวผมมาลอง PVP อีกรอบดีกว่า ดูซิว่ามันจะได้ดีหรือเปล่า เดี๋ยวเอ๊ะ เฮ้ย ยิง อะไรเนี่ย ปืนห่วยใช่ไหม ทำไมมันไม่ได้สักที เดี๋ยว อย่าฆ่าเรา เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น เอ๊ะ โอ้โห แรงเว้ย มันตีแรงอะไรอย่างนี้เนี่ย โอ้ กูอยากตาย ไม่ เทพเทพกันทั้งนั้นเลยเนี่ย โอเค งั้นหมายความว่าการที่เราจะ PVP ได้นั้นก็มีทางเดียวเท่านั้นแหละ คือต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆ คือมันต้องเทพๆหน่อยอะครับ เพราะว่าถ้าเราแบบยังไม่ถึงกับเทพจนเกินไปครับ เราจะไม่สามารถ PVP ได้แน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาของซุปเปอร์แมนแล้วนะครับ นี่ฟันสวยเชียวโห เฮ้ย เดี๋ยว ฟันนี่หน้าโคตรแพงนะ 13,000 กว่า Robux เอ้ยหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าหน้านี้แพงมากนะครับ เป็นหมื่น Robux แหละเออ ไม่แน่ใจว่ากี่ Robux นะ แต่ว่าฟันนั่นนะมันเป็นสีทองนะครับ คือไอ้ตรงประกายมันเป็นสีทองถ้าเป็นสีขาวธรรมดา35นะครับ แต่นี้มันราคาเป็นหมื่นอะผมไม่แน่ใจราคามันขึ้นลงมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะเก็บเหรียญฟาร์มต่อไปนะครับ เกมนี้ใช้เวลาฟาร์มประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะเป็นเทพทูในเกมนี้นะครับ ไม่ยิเรียบร้อย ตอนนี้เราก็อยู่สนามรบแล้วนะครับวู้ฮู้ โห ยิ่งเราพอเราปลดล็อก map ใหม่แล้วมันฟาร์มขึ้นแบบโอ้โห 2-3 เท่าเลยคือแบบว่า แบบขึ้นแบบทวีคูณแบบสุดขีดนะครับคือมันแบบทำให้แบบฟาร์มได้เร็วมากๆเลยนะครับ เย้กัปตันอเมริกาของเรา แงะ ตาย เรียบร้อยเราก็ได้กัปตันอเมริกาแล้วครับไปต่อเลยดีกว่านะครับ โอเคครับตะกี้ผมก็ฟาร์มมาประมาณ5 นาทีนะครับแล้วผมก็ปลดล็อกด่านที่ต่อจากสนามรบนะครับนั่นก็คือด่านลอยฟ้าเองนะครับ ด่านนี้ก็จะมีหน่วยสวาทเนาะเป็น นั่นแหละ ตรงนี้จะเป็นหน่วยสวาทที่ไว้ให้ตีนะครับถือว่า เลือดเยอะใช้ได้เลย <laughs> ปังปังปังเดี๋ยวผมรู้สึกเหมือนผมเอากระทะตีมากกว่าไม่ใช่เอาโล่ตีอะ อู้ อู้เอาเข้าไป เย้ ว้าว ฮ่ายังกระจาเฉย <laughs> เยอะได้ตังค์ด้วย ว้าวเยอะ เก็บเหรียญไปเรื่อยๆโหเหรียญละตั้ง50,000ว้าวแบบนี้ก็ฟาร์มสบายเลยสิเราจะรวยแล้วทุกคน ไอ้นี่น่าจะเจ๋งอยู่ไอรอนแมน เอาเลยเอาเลย skin ไอรอนแมน เรียบร้อยไอรอนแมนมาแล้ว ไหนดูสิ Evil เป็นแบบ ที่ที่เขาเอาไว้ทดลองซอมบี้เหรอวะเดี๋ยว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  นี่อะไรเนี่ยนักวิทยาศาสตร์สาย dark ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ผมไม่รู้อะไรอ่ะขอเหรียญนี่ก่อนเหรียญหนึ่งได้ตั้ง250,000เนี่ย เนาะมีนักวิทยาศาสตร์ dark เต็มไปหมดเลยซึ่งผมคิดว่าน่าจะเอาไว้ตีอะไรประมาณนี้นะครับ แอะเอาเข้าไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวดินี่สรุปกูเป็นฮีโร่หรือเป็นผู้ร้ายกันแน่วะเนี่ยตั้งแต่ผมเล่นมานะยังไม่มีตัวไหนที่แบบมาสู้แบบโต้กับผมเลยดูเหมือนเป็นคนดีทั้งนั้นเลยเนี่ย ไม่ใช่แค่นั้นเนี่ยก่อนหน้านี้นะผมก็ฆ่าหน่วยสวาทฆ่าอะไรมันตั้งเยอะที่ดูน่าจะเป็นฝ่ายดีซะมากกว่าเนี่ยไปปลดล็อก โอเค วันนี้ผมมาถึงแค่นี้แล้วกันเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ไหนวะเป็นแบบที่แบบท่าอากาศตรงเหมือนแบบเครื่องบินที่ปล่อยเครื่องบินเจ็ตอะไรประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับเกมนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นเกมที่ ถือว่าเล่นได้แบบง่ายมากเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากไปลองเล่นก็ไปเล่นได้เลยนะครับอยู่ในหน้า popular แบบอยู่แบบสูงๆเลยนะครับช่วงนี้เป็นเกมที่ดังมากนะครับอยู่ในเพจของ Roblox นะครับก็ให้เพื่อนๆไปเล่นกันดูได้นะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเอาชุดแบทแมนมาให้ดูแป๊บนึงอ่ะตอนนี้ผมก็ไปถึงชุดแบทแมนแล้วนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆกำลังใช้ชุดไหนอยู่ไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมยังปลดล็อกที่นู่นที่นี่ผมยังปลดล็อกได้แบบครึ่งทางอยู่เลยนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปถึงไหนก็มาบอกได้เลยนะครับผมถึงแบบเครื่องบินเจ็ตตรงแถวๆเนี้ย สำหรับวันนี้ครับก็ขอกล่าวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ